ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชม งานก่อสร้างเขื่อนริมโขงนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบึงกาฬว่าไปถึงไหนยังไงนะครับมาไปกับบ่าวบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมมองเห็นนี่ก็เป็น กองหินพะเนินทึนทึกอยู่นะครับที่จะ เอามาทำเขื่อนริมโขงนะครับท่านผู้ชม หิน เยอะแยะไปหมดเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับตรงนี้จะเป็น ที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นแม่น้ำโขงครับท่านผู้ชมปากโน้นปากแม่น้ำ แม่น้ำซันนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาวครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวบึงกาฬยืนอยู่ข้างบนนะครับบนหลัง หลังโครงการนะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่างว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ที่มองเห็นไกลๆแมคโคร กำลังทำงานอยู่ข้างล่างนู้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สูงสูงแล้วนะแต่ยังจะสูงขึ้นไปอีกนะ นะครับยังจะสูงขึ้นไปอีกนะฮะ นี่มาใกล้ๆเลยครับรถแมคโคร กำลัง เอาหิน ลุยนะครับเป็นแนวภู อยู่ข้างล่างโน้นนะในเขื่อนน้ำโขงนะครับท่านผู้ชมกำลังทำงานกันอยู่ แมคโคร รุ่นนี้มันคอมันยาวนะ ไม่งั้นก็เอาลุยนะลงไม่ได้นะครับ ต้องทำเขื่อนทำสูงด้วยนะครับตรงนี้ สูงมากๆเลยครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเมืองปากซันนะครับท่านผู้ชมจากตรงนี้ไปถึงเมืองปากซันก็น่าจะประมาณตั้งห้าร้อยเมตรได้นะ มาใกล้ก็ไกลนะครับใกล้ตาไกลเวลาวัดจริงๆก็น่าจะประมาณน้อยห้าร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่บ่าวบึงกาฬลงมาข้างล่างแล้วนะครับมา พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงานทำเขื่อนริมโขงนะครับ โครงการทำเขื่อนริมโขงนี้งบประมาณ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าล้านเลยเกือบสองร้อยเกือบสองร้อย เกือบสองล้านสองร้อยล้านนะครับท่านผู้ชมร้อยกว่าร้อยเก้าสิบกว่าล้านนะครับท่านผู้ชม โน่นไกลๆโน่นนะครับที่มองเห็นในไกลรถแมคโครก็กำลังทำงานของเขาอยู่ก็ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวป่าเมืองการจะ เอาให้ดูว่าข้างหลังไกลๆโน้นที่มีหินทอดออกมาตรงโน้นก็จะเป็นเขื่อนที่มาจากท่าโพนะครับ ก็เหลืออีกประมาณทัก จากนี้ไปก็น่าจะประมาณทัก เจ็ดร้อยเมตรได้นะครับก็ถึงก็ถึงตรงโน้นแล้วนะเขาก็จะทำไปต้องต้องต้องไปทำไปถึงตรงโน้นนะตรงชนกับที่มาจากท่าโพเลยนะครับวางไปวางไป วางแนวแบบนี้นะ ต่อไปก็จะเอาผ้ามาวางตรงน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็เอาดินมามาถมนะครับ ก็จะเป็นเนินขึ้นไปเดินขึ้นไปนะครับ ทอดขึ้นมาสูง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 นะครับ อันนี้กำลังเริ่มต้นของเขานะครับแต่ก็ทำมาแล้วยาวแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นช่วงตรงที่ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าต้องเอาหินเอาอะไรไปโรยในน้ำ กว่าจะได้คูขึ้นมาแบบนี้ก็โอ้ใช้ หินหลายรถหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ อีกโน่นะครับปีหกเจ็ดโน่นนะครับถึงจะมาได้มาแข่งเรือตรงนี้นะครับ โครงการก็ เห็นบอกว่าปีหกหกถึงจะเสร็จนะโครงการ ทำก็ก็สองปีนะครับหกหกว่าเดือนวันที่เท่าไหร่บ่าวการก็ไม่ได้จำไม่ได้แล้วล่ะนะครับเห็นแต่ว่าจำได้แต่ว่าปีหกหก สิ้นสุดโครงการจบโครงการโครงการแล้วเสร็จนะครับ ก็จะทำสูงขึ้นไปตามแนวคันดินตรงนี้นะครับจะสูงขึ้นไปอีกนะ ตรงร่องน้ำตรงนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะเอาผ้าใบมาวางนะครับ มาบาวางแล้วก็จะเอาดินมาลงนะครับคงจะเป็นทรายนะครับเอาทรายมาลงลงลงก็ถมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับ โอ้กว่าจะได้ตัวเขื่อนนี่ก็โหยากลำบากเหมือนกันนะครับ ร้อย อ่าหนึ่งพันแปดร้อยกว่าเมตรนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเมตรนะครับจาก ที่โครงการทั้งหมดนะ ไม่รู้ถูกก็ กิโลเมตรละเท่าไหร่ไม่รู้นะถ้าคิดเป็นตังก็นะครับ อยู่ใกล้กับเมืองปากชันนะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้กับเมืองปากชันโอ้ตะโกนได้ยินไหมฝั่งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมนะครับ <laughs> นะครับ เขาก็กำลังทำงานกันอยู่ครับบ่าวบึงกาฬก็อยากจะเอาภาพนี้มาฝากแฟนคลับได้ชมกันว่าเออ เขื่อน ริมโขง อ่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่นี้ไปถึงไหนยังไงนะครับก็เอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับนานๆก็จะเอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับพี่น้อง เขาทำกันไปเราก็ดูกันไปนะครับท่านผู้ชม ก็มีท่านผู้ชมอยากจะดูว่าโครงการนี้ไปถึงไหนยังไงบ่าวบึงกาฬก็ เอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ กว่าจะฤดูฝนจะมาก็เดือนพฤษภาโอ้เดือนนี้เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาโอ้กว่าจะถึงเดือนพฤษภาก็คงไปไกลแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม เมคโฮมีสามคันนะครับท่านผู้ชม อยู่ด้วยกันเขาก็ทำ เขาทำ ทั้งวันนะ ขนาดเวลาล่วงเวลามาแล้วนะครับ หลังสี่โมงมาแล้วเขาก็ยังทำอยู่นี่จะจะจะค่ำแล้วเนี่ยจะหกโมงแล้วนะเขาก็ยังทำของเขาอยู่ ก็ไม่รู้ว่า เขาก็คงรีบเร่งอ่ะกลัวงานไม่ทันนะครับท่านผู้ชมถ้าน้ำมาก็สู้ทำไม่ได้นะครับ ต้องทำให้เขื่อนนี้ต้องสูงขึ้นมา อย่างน้อยๆเข้ากับรถนี้ก่อน ฤดูฝนจะมาไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้นะครับ ต้องสูงเท่ากับรถที่ วิ่งมานี่นะ ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับต้องได้เขื่อนสูงมาถึงขนาดนี้ถึงจะทำงานต่อไปได้ไม่งั้นทำไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็พอทำ พอทำตัวเขื่อนเสร็จเขาก็คงจะต่อด้วยทำตัวข้างในนะครับที่จะเป็นแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คนี้เห็นเขียนติดป้ายเอาไว้งบประมาณก็ร้อยกว่าล้านหรือร้อยสี่สิบล้าน นะครับก็จะมีอะไร มีลานพญานาคมีอะไรนะครับที่ข้างหลังเข้าไปนี้นะ ที่ตรงที่ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมาจังหวัดบึงกาฬที่เห็นเป็นป่าเป็นอะไรนี้ ท่านก็จะต่อไปก็จะไม่มีป่ามีอะไรแล้วล่ะนะครับที่ หลัง ศาลาแดงขึ้นมาทางแม่น้ำโขงต่อไปป่าตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ จะเป็นลานมาร์คเป็นอะไรต่อมีอะไรในวงเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับ สำหรับที่จะมาตกแต่งลานมาร์คแลนด์มาร์คตรงนี้ให้มันสวยงามนะครับ สำหรับส่วนเงินของก็จะเป็นเงินของละส่วนนะครับตัวทำแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง ก็งบหนึ่งแล้วก็ตัวทำเขื่อนก็อีกงบหนึ่งนะครับของใครของมันนะครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วย นะครับท่านผู้ชม